คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้วันที่ แปด เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเราก็กลับมาพบกันทุกวันเหมือนเดิมกับคลิปแนวทางฮานอยนะครับผมไปสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนเลย เมื่อวานนะครับ ผลก็ไม่ค่อยเป็นไปตามที่ต้องการเท่าไหร่นะครับ แอดมินให้เด่นศูนย์รองหก สามตัวศูนย์ศูนย์สองกับหกหกสี่นะครับ สองตัวศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง สองตัวรองหกสองหกสี่หกหกนะครับ พิเศษออกเจ็ดห้าสี่กับสองห้าได้แค่เฉียวได้แค่เสียวครับผม ออกห้าสี่แอดมินให้หกสี่แต้มเดียว ปกติออก สองเก้าสี่กับสามสามนะครับอันนี้ก็หลุดไปเลย อันนี้สองห้ากับสองหกก็แต้มเดียวอีกแล้ว วี ไอ พี นะครับแปดห้าศูนย์กับห้าสอง เข้าเด่นศูนย์ครับ แล้วก็ห้าสองก็หกสองครับแต้มเดียวอีกแล้ว ก็ ขออภัยด้วยนะครับผม แต่แอดมินก็จะยังสู้ต่อไป สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ ตามสูตรที่เรามี วันนี้นะครับ สิบแปด เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม แอดมินจะได้เด่นหกครับผม เด่นหกนะครับ ส่วนตัวรอง รองจะได้หนึ่งครับผมวันนี้ เด่นหกรองหนึ่งนะครับ สามตัวเด่นวันนี้ ชุดสามตัวเด่นได้หนึ่งหกสามครับผมหนึ่งหกสาม อ่าสามตัวรอง สามตัวรองได้ ศูนย์ครับศูนย์หนึ่ง เก้าครับผม นี่สามตัวรองนะครับ ก็อย่างที่บอกกันทุกคลิปอีกแล้ว สองตัวต่อไปเป็นสองตัวนะครับสองตัวก็จะเกิดจากการเอาสามตัวมาตัด ใครที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยครับส่วนใครไม่สะดวกแอดมินขออนุญาตตัดให้นะครับผม เด่นหก สามตัวเด่นหนึ่งหกสามนะครับผมสองตัวเด่นก็จะตัดได้ หกหนึ่งครับผม หกหนึ่งนะครับกับ หกสามครับผม อ่าตัดได้สองตัว ส่วนรองนะครับรองหนึ่งสามตัวเป็นศูนย์หนึ่งเก้า ตัดสองตัวก็จะได้หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า อ่าแล้วก็จะมีหนึ่งสามตัวนี้ด้วยนะครับเผอิญมาเป็นรองพอดี เผอิญมาเป็นรองหนึ่งพอดี อ่า เด่น เด่นหกสามตัวเด่นหนึ่งหกสามสองตัวเด่นหกหนึ่งหกสามครับผม รองหนึ่ง สามตัวรองศูนย์หนึ่งเก้า สองตัวรองหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งสามอ้าววันนี้มีตัวกันนะครับผม ตัวกันคือตัวนี้ศูนย์เก้าเป็นการตัดข้ามตัวกันนะครับ กันวันนี้เป็น ศูนย์เก้าตัวเดียว ทวนอีกครั้งนะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยวันที่สิบแปดเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม วันนี้ได้เด่นหกครับผมรองหนึ่งนะครับ สามตัวเด่นหนึ่งหกสาม สามตัวรองศูนย์หนึ่งเก้าครับผม สองตัวเด่นหกหนึ่งหกสามนะครับสองตัวรองหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งสามส่วนสองตัวกันเป็นศูนย์เก้านะครับผมสำหรับท่านไหนที่ สายรูดนะครับผมที่ชอบรูดก็นำเด่นหกกับรองหนึ่งไปรูดได้เลยครับผม ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับผมถ้ามีเลขที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอาจารย์เย่กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ